เฮ้ย เห่าไหมวะ อุ้ยมีคนเลอ เสียงมอนหรือเปล่าเมื่อกี้
โอ้โห
<laughs> วันนี้จะเอาเสียงอะไรดี <laughs>
เปิดโปรแกรมเลย
อุ้ย อันนี้เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคโอเคของใครอะคอมพิวเตอร์ได้กดปะ
ไม่ใช่ของผม
หรือยังไม่ได้ทำ
อีอ้อ
เฮ้ยยังบอก
ยังไม่
มึงตดเหรอ
เอาเยอะ
ทำเลย
<laughs>
เอาเยอะ
อันนี้มึงตดหรือท้องร้อง <laughs>
ท้อง
โอ้ยเกิ
เออสูโดโคอุบาท
เฮ้ย
เสียงอะไร
ไม่เสียงอะไร
เฉลยมาเดี๋ยวนี้
เสียงอะไร
เสียงท้อง
อ๋อเสียงท้อง <laughs> อีกแล้วเหรอกูนึกว่าเสียงตด
ก็ว่ามันเสียงมันแปลกๆเสียงแปลกๆ
ไม่ได้ตด
โอ้ยจังหวะนั้นดังกว่า